ค่ะ
อันนี้เป็นกรณีของอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี มีป้าคนหนึ่งเห็นบอกว่าต้องกินยานอนหลับวันละ5 เม็ดเลย เพราะว่าถูกช่างต่อเติมบ้าน เทงานครับ
อืม
นี่ชี้ให้ดู ต่อเติมบ้านแล้วโดนเทงานทำหลังคารั่วประตูรั้วบ้านหายกำแพงเอียง บอกให้มาแก้งานก็ไม่รับผิดชอบหมดเงินไปแล้ว 700,000 กว่า โดยเป็นบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้นอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่ตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี นางอนงอายุ 60 ได้ว่าจ้างนายสุรเดชหรือช่างเดชมาต่อเติมบ้านตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 65 ล่าสุดเนี่ยบอกว่ายังไม่แล้วเสร็จทิ้งงานนะฮะแล้วก็ไปรับงานบ้านอื่นต่อ เธอหมดเงินไปแล้วกว่า 700,000 บาท บ้านเนี่ยหลังคารั่วทั้งหลัง ประตูรั้วหน้าบ้านไม่มี ล่าสุดเนี่ยไปแจ้งความตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา แล้วก็ให้โอกาสช่างเดชมาโดยตลอด บอกว่าให้กลับมาทำบ้านให้เสร็จ ช่างเดชก็นัดแล้วนัดอีกนะ นัดแล้วก็ไม่มาบ่ายเบี่ยงเป็น 10 รอบ นี่เข้าหน้าฝนแล้วฝนตกนะน้ำ ฝนเนี่ยฝนตกลงมาหลังคามันรั่วอยู่นะครับ มันก็หยดลงมาในห้องนอนห้องน้ำห้องนอนเนี่ยน้ำหยดลงฝ้า ไม่รู้ว่าฝ้ามันจะถล่มลงมาวันไหนเนี่ยน้ำมันหยดลงฝ้าเนี่ยนะครับไอ้ฝ้าเนี่ยมันก็อมน้ำไง
ค่ะ
แล้วก็มีการตัดประตูรั้วหน้าบ้านออก แล้วก็ไม่ใส่ให้ใหม่ ทุกวันนี้ไปไหนก็ห่วงบ้านนะครับ คือ ไม่รู้จะทำยังไงวันนี้ ทุกวันนี้เนี่ยกินยานอนหลับวันละ5 เม็ดนะเครียดนอนไม่หลับ
อืม
เดี๋ยวลองฟังหน่อย
เหมือถนน ใช่อยากให้มาทำหลังคา เนี่ยฝนมันตกเนี่ยมันอยู่ไม่ได้เลยรถนี่ล้างใหม่ๆไม่อยากจะล้างแล้วรถปล่อยมันเคลอะไปเลยล้างแล้วมันก็เต็มเลยน้ำหลังคาหน้าบ้าน บนบ้านในครัวปลั๊กไฟบอกว่าอยากให้มาดูอยากให้มาเห็นกับตาว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วมันลำบาก อยากได้ประตูรั้วจะได้ไปไหนจะได้ไม่ห่วงบ้าน เขาจะบ่ายเบี่ยงตลอดไงคือเราก็ไม่รู้จะไปหาใครเงินทองก็ไม่มีจะจ้างช่างใหม่แล้วมันหมดไปกับเขาแล้วอ่ะเขาเบิกเอาเบิกเอาเราก็เห็นว่า พูดดีก็ให้
เนี่ยตอนเวลามาเบิกเงินนี่จะพูดดีนะก็ให้แต่พองานยังไม่เสร็จหรือว่ามีปัญหาไม่มาแก้นะครับ ล่าสุดเนี่ยร้องทนายนินูหรือว่าทนายธนิดาแจ้งจำรัดซึ่งทนายก็ไปตรวจสอบดูบ้านหลังดังกล่าวนะครับแล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบเอกสารการจ้างงานอะไรต่างๆและจะดำเนินคดีกันต่อไปก็เดี๋ยวดูนะดำเนินคดีทางอาญาทางแพ่งเนี่ยนะครับ ก็ สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องของเอกสารหลักฐานนะฮะ เอกสารการจ้างงานทำสัญญาอะไรกันให้เรียบร้อยเวลาเกิดปัญหามันจะได้แบบมีหลักฐานในการไปดำเนินการตามกฎหมาย
ครับ
นะอย่าทำแบบปากเปล่า ยิ่งปากเปล่าเนี่ยยิ่งโอ้โหมีปัญหาหนักเลย
ค่ะ
อืม